คนเราเริ่มตื่นตัวในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการให้ความรู้หลาย ๆ อย่างในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การใช้ชีวิตประจำวัน พฤติกรรมประจำวันนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยน้อยลง สวัสดีค่ะ ปริดากิติธรรมาสนะคะ เป็นผู้บริหารศูนย์ Chanaruk Nursing Home ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ สิ่งสำคัญเลยในการดูแลสุขภาพหลักๆเลยนะคะ ก็เราทำได้ง่ายๆเลยด้วยการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอนะคะ การตรวจสุขภาพเนี่ยจะทำให้เราได้ทราบถึงความเสี่ยง หรือว่าสิ่งที่กำลังเกิดในความผิดปกติในร่างกายของเรา เพื่อที่จะหาแนวทางในการปรึกษาแพทย์แล้วก็รักษาต่อไป แล้วก็เรื่องการทานอาหารค่ะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรจะควบคุมเรื่องของการทานอาหารให้สมดุลไม่ทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไปเช่นหวานมันเค็มนะคะทานผักผลไม้ให้เพียงพอในปริมาณที่เหมาะสมหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยเราหาเวลาในการออกกำลังกายสักสัปดาห์ละ3ครั้งนะคะแล้วก็งดในเรื่องของการสูบบุหรี่หรือการทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะควบคุมน้ำหนักเนี่ยค่ะการปรับพฤติกรรมพื้นฐานของเราในชีวิตประจำวันก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ค่ะถ้าในครอบครัวของเรามีผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือทุกคนในครอบครัวเนี่ยต้อง ให้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นของคนไข้หรือผู้ป่วยนะคะจะมีในเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเยอะเลยทีนี้ขอแบ่งเป็น2ระยะแล้วกันนะคะคือถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยเพิ่งป่วยแล้วไปรักษาที่โรงพยาบาลออกมาเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยอยากให้ทางครอบครัวเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยในเรื่องของการพาคนไข้ไปฟื้นฟูนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆคนไข้ที่ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองตีบแตกหรืออุดตันเนี่ยจะมีช่วงระยะเวลาเรียกว่า golden period คือ 6 เดือนแรกเราต้องให้ความสำคัญในการพาไปทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูในเรื่องของการฝึกกลืนหรือปัญหาต่างๆที่ผู้ป่วยมีอาการที่แตกต่างกันการพาไปกายภาพแล้วก็ฝึกฟื้นฟูในช่วงแรกนั้นเนี่ยจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างมากสามารถที่จะมีโอกาสทำให้ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงเดิมมากมากที่สุดเลยนะคะแล้วก็นอกจากคำนึงถึงความสำคัญในเรื่องของการฟื้นฟูทางด้านร่างกายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วส่วนสำคัญหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของสภาพจิตใจการฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ป่วยโรคนี้สามารถทำได้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจ ว่า พอ ผู้ป่วยได้เกิด มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเกิดขึ้นเนี่ยเดิมเคยใช้ชีวิตได้ปกติทำอะไรได้ปกติทุกอย่างพอมาวันหนึ่งเขาเจ็บป่วย ไม่สบายด้วยโรคนี้ขึ้นมาเนี่ยความสามารถของเขาลดลงค่ะเขาทำอะไรได้ไม่เหมือนเดิมถ้าทุกคนคอยให้กำลังใจนะคะพูดให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องการทำกิจวัตรประจำวันง่ายๆด้วยตัวเองให้ท่านได้ฝึกทำเองค่ะทำได้มากได้น้อยไม่เป็นไรแต่ส่งเสริมให้ทำได้เองพอเวลาทำสิ่งเล็กๆน้อยๆได้เนี่ย พยายามชื่นชมให้กำลังใจ อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คนไข้เนี่ยมีกำลังใจในการที่จะพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองมากขึ้นบางครั้งเนี่ยสภาวะจิตใจเนี่ยมันส่งผลไปจนถึงภาวะซึมเศร้าในคนไข้บางคนได้ถ้าไปถึงในจุดนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้อาจจะพาไปปรึกษาทางจิตแพทย์นะคะหรือว่าพาไปทำกิจกรรมสันทนาการข้างนอกทำศิลปะบำบัดนะคะก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่ส่งเสริมทางด้านสภาพจิตใจเช่นเดียวกันค่ะการกระตุ้นให้คนไข้ทำกิจกรรมในระหว่างวันบ่อยๆเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการที่ดีขึ้นได้ค่ะสภาพแวดล้อมหรือสถานที่สำคัญมากนะคะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยค่ะบางครั้งเนี่ยเราต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมนะคะ ภายในบ้านหรือที่พักของผู้ป่วยการจัดสภาพแวดล้อมให้บรรยากาศดูผ่อนคลายจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีสภาพจิตใจที่สดชื่นนะคะแล้วก็มีความสบายใจไม่เครียดกับสภาพเจ็บป่วยทางด้านร่างกายพอเราจัดสภาพแวดล้อมโดยรวมให้รู้สึกผ่อนคลายและสบายใจแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เสียงดนตรีก็มีส่วนช่วยบำบัดได้นะคะเสียงน้ำเสียงนกทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมชาติบำบัดเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งค่ะแต่ส่วนในเรื่องของสถานที่ก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันในการใช้ชีวิตประจำวันทำกิจวัตรประจำวันของคนไข้เนี่ย เราก็ต้องคำนึงถึง ถ้า สถานที่ของเราเดิมเคยมีบันไดเราต้องอยู่ชั้น2เราอาจจะต้องปรับพื้นที่เป็นห้องชั้นล่างให้กับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยได้ลงมาพักที่ชั้นล่างแทนลดความเสี่ยงของการขึ้นลงบันไดทางลาดต่างๆภายในบ้านไม่ว่าจะจากห้องนอนไปห้องน้ำจากห้องนอนไปห้องทานอาหารหรือห้องนั่งเล่นควรจะปรับทางให้ไม่มีสเต็ปของธรณีประตูเราอาจจะต้องทำทางลาดเสริมขึ้นมาในตรงจุดบริเวณที่เป็นขั้นบันไดความลาดชันให้มี slope ที่ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุสามารถที่จะเดินนะคะแล้วก็มีราวจับด้านข้างตลอดแนวเท่าที่จะทำได้ตามความเหมาะสมของสภาพพื้นที่บ้านในส่วนของห้องน้ำก็ต้องระมัดระวังเรื่องพื้นนะคะพยายามใช้พื้นที่ไม่มีความลื่นอาจจะปรับเรื่องกระเบื้องหรือแผ่นยางปูนะคะเพื่อลดความลื่นนะคะแล้วก็ให้มีราวจับภายในห้องน้ำรอบห้องน้ำด้วยนะคะแล้วก็ต้องปรับบริเวณ โถส้วมหรือชักโครกให้มีระดับความสูงที่เหมาะสม ในเรื่องของการฟื้นฟูของ Chanaruk Nursing Home นะคะ การฟื้นฟูในกลุ่มของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยของที่นี่จะมีคลินิกทั้ง2คลินิกเลย ซึ่งจะเป็นทีมวิชาชีพที่จำเป็นมากสำหรับผู้ป่วยโรคนี้ก็คือคลินิกกายภาพบำบัดค่ะ กับคลินิกกิจกรรมบำบัด
สำหรับในเรื่องของการดูแลนะคะ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในด้านของกายภาพบำบัดของทาง Chanaruk Nursing Home นะคะ เราก็จะวิเคราะห์ในเรื่องของข้อมูลนะคะ คนไข้เป็นหลักค่ะว่าคนไข้นั้นนะคะ มีปัญหาจากสมองพื้นที่ใดนะคะ เพื่อที่จะนำมาประกอบกับการตรวจร่างกายนะคะ ทางกายภาพบำบัด เพื่อที่จะได้ดูว่า สำหรับคนไข้เคสนี้นะคะ มีปัญหาและเรื่องของอาการนะคะ อยู่ในระดับไหนนะคะ หลังจากนั้นจะมีการตั้งเป้าหมายและคุยร่วมกันกับทีมสหวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ พี่พยาบาล นักกิจกรรมบำบัด แล้วก็นักโภชนาการ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีนักจิตวิทยารวมถึง ศิลปะบำบัดด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นทีมที่จะช่วยดูแลฟื้นฟูคนไข้ที่เป็นกลุ่มโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุค่ะสำหรับในเรื่องของการรักษานะคะ เราจะออกแบบโปรแกรมให้เหมาะสมกับอาการคนไข้ในแต่ละเคสค่ะ เราจะมีการประเมินทุกครั้งก่อนที่จะเลือกโปรแกรมการรักษาให้ในแต่ละครั้งค่ะ
ควบคู่กันค่ะ เราจะมีเทคโนโลยีที่นำเข้ามาฟื้นฟูกลุ่มผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอีกหนึ่งอันก็คือในเรื่องของหุ่นยนต์ในการช่วยการเคลื่อนไหวค่ะ ซึ่งจะมี หุ่นยนต์ที่เข้ามาช่วยตรงนี้ในหลาย ๆ ส่วนไม่ว่าจะเป็นการฝึกเดินนะคะ การฝึกลุกนั่งนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังนะคะ หรือว่าการอ่อนแรงทางแขนนะคะ ก็จะเป็น เรื่องของจอยตรงส่วนของแขนค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้นวัตกรรมหุ่นยนต์เข้ามาของเราก็จะเป็นของไซเบอร์ไดค่ะ การให้บริการของทางศูนย์นะคะ ก็จะมีในรูปแบบของการให้บริการ Day Care ด้วยสำหรับ ดูแลระหว่างวันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นนะคะสำหรับท่านที่สนใจพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ามาทำกิจกรรมส่งเสริมระหว่างวัน หรืออยากจะกายภาพระหว่างวันเนี่ยค่ะโดยที่ไม่พักค้างคืนก็สามารถที่จะพามาได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีการพักในรูปแบบของเป็นรายวันนะคะ หรือรายสัปดาห์หากท่านที่ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่มาพักผ่อนที่ศูนย์ต่างจังหวัดนะคะ อากาศดีๆ ก็สามารถพามาพักเป็นแบบรายวันได้ค่ะ 3 วันหรือเป็นรายสัปดาห์ก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีการให้บริการการพักในแบบระยะยาวก็คือเป็นรายเดือนด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีโปรแกรมให้เลือกเข้าพักได้หลากหลายโปรแกรมเลย ไม่ว่าจะเน้นในเรื่องของ กิจกรรมสันทนาการ หรือจะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูค่ะ แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมเสริมในการพาผู้สูงอายุเนี่ยออกไปเที่ยวนอกสถานที่ด้วยนะคะ หากท่านที่สนใจอยากจะพาผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเข้ามาฟื้นฟูที่ศูนย์นะคะ ก็สามารถที่จะโทรติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 095 ค่ะ 487 2839 หรือสามารถที่จะ add ไลน์ Official เข้ามาได้ค่ะ ชื่อว่าชนาลักษณ์นะคะ Nursing Home แล้วเราก็ยังมีช่องทางการสื่อสารออนไลน์ทางด้าน Facebook YouTube Channel แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยค่ะ